The Truth เจาะลึกจริง
ตีแผ่ความจริงเบื้องลึกสามกีบนิสัยสี่ข้อที่คนดีๆเป็นไม่ได้อย่างแรกชังชาติตัวเอง ในโลกโซเชียลได้มีการแชร์ข้อความจากหญิงสาวรายหนึ่งที่ออกมาพูดถึงคุณสมบัติของกลุ่มม็อบสามกีบซึ่งเจ้าตัวได้อัดคลิปลงในแอปพลิเคชันดังอย่าง TikTok ระบุว่าจากประสบการณ์ที่ทำคลิปปกป้องสถาบันมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วและสัมผัสกับพวกสามกีบเยอะมากจากคอมเมนต์ต่างๆทำให้ประมวลคุณสมบัติของพวกสามกีบออกมาได้ดังนี้มาแลกเปลี่ยนฝึกเอาไว้เผื่อจะเป็นสามกีบกันได้แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นกันได้ไหมมันยากทุกข้อเลยข้อแรกต้องคลั่งประชาธิปไตยก่อนคลั่งประชาธิปไตยให้ได้คลั่งมากๆแต่มันเป็นคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งเพราะว่าประชาธิปไตยความหมายของสามกีบคือเห็นต่างไม่ได้ถ้าเห็นต่างเมื่อไหร่ต้องรุมด่าด่าพ่อด่าแม่ด่าให้เจ็บช้ำน้ำใจให้ตายไปข้างหนึ่งถ้าด่าแบบนี้ได้ถึงจะผ่านคุณสมบัติข้อแรกของการเป็นสามกีบข้อที่สองคุณต้องชังชาติชังสถาบันให้ได้ก่อนคุณต้องเหยียดหยามประเทศคุณเองให้ได้ก่อนเหยียดหยามมากๆแล้วก็ดูหมิ่นดูแคลนสถาบันให้ได้ก่อนและที่สำคัญต้องบูชานักโทษหนีคดีที่อยู่ต่างประเทศด้วยจึงจะผ่านคุณสมบัติของการเป็นสามกีบ ข้อที่สามต้องยั่วยุเก่งต้องยั่วโมโหเก่งต้องกินปูนซีเมนต์เป็นอาหารจะได้ด้านเข้าไว้สามารถไปทำลายของหลวงหรือไม่ก็ไปนั่งฉี่ที่หน้ากระทรวงการคลังนั่นแหละไอดอลของสามกีบต้องทำให้ได้ค่ะต้องทำอย่างนี้ให้ได้ถึงจะผ่านคุณสมบัติข้อที่สี่ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายจะต้องถูกจูงจมูกง่ายอันดับแรกไปเจาะรูรอซึ่งปกติแล้ววัวควายเวลาถูกจูงจมูกเขาจะใช้ไถนาส่วนสามกีบเขาจะเจาะรูจูงจมูกไว้ถ่วงความเจริญของประเทศนี่แหละค่ะคุณสมบัติของสามกีบน่ารักน่าเอ็นดูใครเป็นไปได้เป็นไปก่อนเลยส่วนดิฉันขอเป็นสลิมเป็นมินเนี่ยนเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีขออยู่ในกะลาที่อบอุ่นไปด้วยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อบอุ่นไปด้วยความรักของคนที่รักสถาบันด้วยกันดีกว่าค่ะสามกีบเป็นไม่ได้ง่ายๆแต่ถ้าเป็นได้ก็สงสารประเทศชาติซึ่งก็เป็นการเย้ยหยันที่เจ็บปวดมากและก็ยังมีอีกโพสต์ที่เสริมทัพให้ประชาชนที่หลงเข้าแก๊งสามกีบได้ตาสว่างมากขึ้นเมื่อมีการแชร์ข้อความจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่โพสต์ข้อความว่าตบมือให้ดังๆกับโพสต์นี้ครับทุกท่านตื่นเช้านี้ใครมาอ่านโพสต์นี้แล้วตบมือให้ดังๆเพราะเพื่อนผมได้ลูกชายคนเดิมกลับมาแล้วน้องหลงผิดไปกับการเป็นสาวกของไอ้ตีส้มเป็นติ่งมาสักพักแล้วก้าวสู่การเป็นกาดในม็อบ วันนี้ผมและเพื่อนดึงน้องกลับมาได้ เคลียร์ทุกอย่างข้อมูลที่น้องได้รับ การปล่อยข่าวปลอม Fake News ปล่อยซ้ำๆจนคนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เสี้ยมทำลายชาติให้คนในชาติ หรือคนต่างเจเนอเรชันแตกแยกเกลียดชังกัน เสี้ยมให้คนเกลียดชังดูหมิ่นต่อสถาบันเบื้องสูง การให้เด็กหยาบคาย การใส่ข้อมูลซ้ำๆ เสี้ยมเรื่องประชาธิปไตยลวงโลก ผมจัดไปเยอะมากวันนี้ ก่อนหน้านี้น้องเขาก็เอาตัวเองออกมาจากกาด เพราะเห็นความผิดปกติไม่ชอบมาพากล ผมบอกน้องว่าความรู้อย่างเดียวไม่พอต้องมีประสบการณ์ด้วย และฟังข้อมูลด้านอื่นๆด้วย หาข้อมูลให้มากๆ ไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาเชื่อ เพราะการบริโภคสื่อฝ่ายตนแต่ฝ่ายเดียว วันนี้ยังยกตัวอย่างมากมาย ทั้งเรื่องประเด็นวัคซีน ทั้งเรื่องอู่ฮั่น ทำไมที่จีนถึงบินไม่ได้ ทำไมอีกสายการบินหนึ่งบินไปแทน ทำไมกฎหมายถึงต้องปกป้องบุคคลธรรมดาไม่ให้ใครมาด่า ซึ่งพระมหากษัตริย์ก็ต้องมีกฎหมายปกป้องพระองค์เช่นกัน ทำไมประชาธิปไตยแต่ละที่ถึงไม่เหมือนกัน เพราะสังคม วัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต บริบททางสังคม ภูมิรัฐศาสตร์ที่แตกต่างกัน คนเราเห็นต่างกัน คิดต่างกันได้ แต่ต้องไม่คิดชั่ว ทำลายล้าง ก้าวล่วง ไปถึงการกระทำที่ผิดกฎหมาย เสรีภาพทุกคนอยากมีเต็มที่ แต่เสรีภาพต้องมีมาพร้อมกับสิทธิหน้าที่พลเมือง และความรับผิดชอบต่อสังคมและประเทศชาติ และปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมือง ผมและเพื่อนมอต้นของผมคนนี้ดีใจมากๆ ที่น้องคิดได้และมีสติกลับมา ฝากถึงน้องๆคนรุ่นใหม่ พ่อแม่ดูแลลูกรักให้มากๆ เพื่อนหรือคนที่ผมรู้จัก คนใกล้ตัวผมเสียลูกไป หรือทะเลาะกันในครอบครัวอย่างแรง เพราะกลุ่มคนชั่วนี่แหละ ที่มันป่วนสังคมอยู่ตอนนี้ อย่าให้คนชั่วมาหลอกใช้เด็กทำลายชาติบ้านเมือง การสอนให้เด็กหยาบคาย ไม่ใช่วิถีทางของประชาธิปไตย ถ้าลูกไปทำผิดกฎหมายบ้านเมือง ท้ายที่สุด พ่อแม่ก็คือผู้ที่เดือดร้อนที่สุด พ่อแม่จะอยู่เคียงข้างลูกถึงที่สุด ส่วนพวกที่หลอกเด็กเป็นเหยื่อ มันก็แค่คนขี้ขลาด มุดกระโปรง หรือเกาะขี้เปียกใต้สโรง ขอเราทุกคนอย่านิ่งเฉยต่อคนชั่ว คนที่ล้างสมองเยาวชนโดยการปั่น fake news ทำลายชาติ หมายเหตุ หนึ่ง ผมขออนุญาตเพื่อนท่านนี้แชร์เรื่องนี้แล้วครับ หมายเหตุ สอง เนื่องจากโพสต์นี้ไม่ได้ไปเหยียบหลุมศพบรรพชนใคร หรือเหยียบช่องคลอดมารดาใครมาโพสต์ หากกรณีมีใครร่านติ่งสามกีบที่ซ่อนตัวอยู่ หรือเพื่อนของเพื่อนที่ดิ้นพล่านเข้ามาคอมเมนต์ป่วน
The Truth เจาะลึกจริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย